ทางหนองต่อครับทีมงานอาจารย์สนธิยา จะมีการ ประกาศคะแนนหลังจากชกกันครบ5ยกนะครับ
สวย ใจเย็นใจเย็น
นี่ครับ คู่ที่ชกกันมาล่าสุด งานแสนโดนตาเมื่อวันที่10นะครับวันนั้นมี ทางด้านของมนต์สวรรค์นะครับ เสียดายครับ นิดเดียวครับ ทางท่านนายกในเนี่ยยกมาเลยครับแล้วก็มีเข็มขัด รุ่น45ของ ชมรมมวยไทยลูกหลานนายพนมต้มจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับไปที่2ครับเป็นการแก้มือล้างตา แบบมีเข็มขัดครับ เอา แดงนี่มนต์สวรรค์นะครับ น้ำเงินมาลัยทองครับ โอ้คู่นี้นี่ 7,000 นะครับ อาจารย์ชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์นะครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที ยกแรกครับ ถือว่า เป็นการโคจรมาเจอกันไฟที่2นะครับ มีเข็มขัด รุ่น45นะครับแล้วก็เงินอีก 7,000 นะครับหมดยกที่1นะครับ ฝากเชียร์เอกลักษณ์นะครับ นี่สอสมานกาเบนช่อง7นะครับวันที่10ธันวา แล้วก็เพชรก้องฟ้า วัฒโนหลวงปู่สวงช่อง7วันที่17นะครับลูกหลานจาก ภูสิงห์นะครับ ผู้ต่อไปก็เตรียมนะครับ เพชรบุญสมกับพีรพัฒน์นะครับคู่ต่อไปคู่ที่10 11จะเป็นสิงห์ทองกับแลมโบ้12ก้องภพเพชรพนมทอง13น้องเอิญกับบ้านไฟนะครับ14ฤทธิเดชกับเจริญทองห่อนะครับตามที่โปรโมเตอร์โอนแจ้งเอาไว้นะครับ นี่นะครับยี่ห้อนายกในครับ เพื่อนเยอะครับ เพื่อนเยอะเป็นคนที่มี น้ำใสไมตรีที่ นะ ไม่ว่าจะ บริหารท้องที่ท้องถิ่นนี่โอ้ชอบครับ เป็นคนที่จริงใจครับอ่ะ มาดูยกที่สองเลยครับ มนต์สวรรค์ครับ มุมแดงน้ำเงินในบาลัยทองครับ โอ้ย ดูครับประกาศคะแนนนะครับมีการประกาศคะแนนนะครับ ถือว่าชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษครับ โดย การคุมบังเหียนของท่าน ทนายธนรินทร์พงเพชรครับประธานใจถึงประธานใจดีครับ ตรงนี้มีอนุมัติอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่โนนแย้นะครับ ยกสองเลยครับ โอ้ยเอา แดงนี่ ถือว่าเจ้าบ้านนะครับ ทีมเยือนนี่จาก เบญจลักษณ์นะครับน้ำเงิน นี่ยกสองนะครับ โอ้นี่ท่านกำนันบุญมีเสนครามนะครับ โอ้ มาให้กำลังใจ ลูกหลานครับในเขต ตำบลไพรพัฒนาครับ โอเลี้ยงศักดิ์ชัยคำลอยเสียก๊อฟ ทีมงานครูสอนชัยครับ น้ำเงินนี่มีอาจารย์สนธยามีเจ๊ปราณีที่วิไลบุษนอกครับไม่ทราบว่าป๋าแหลมมาด้วยหรือเปล่าครับ ยกสอง โอ้นี่ครับของจริงครับ ประเภทสองมวยครับโอนกิษณาครับโรงเรียนรัตนพันธ์ ท่านสอบต.คีรี ตะเคียนเกลี้ยงครับสามมือโปรครับ ผ่านยกที่สองนะครับ
ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ทุกท่านเลยนะครับที่ งานวันนี้เกิดขึ้นได้นะครับ เราอาศัยทุกท่านนะครับ ทุกภาคส่วน ต้องขอขอบคุณ เป็นอย่างสูงนะครับนะที่ท่านให้เกียรติกับพวกเรา โดยเฉพาะท่านนายกทุกตำบล ท่านกำนันทุกตำบลนะครับ แล้วก็ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ หลายๆพื้นที่ที่ท่าน ไม่ลืมนะครับพี่น้องชาวตำบลตะเคียนรามนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงนะครับอาจารย์จำลองครับ ฝากรายการมวยดีวันที่ 27 พฤศจิกายนเทศบาล ตำบลโพกสังนะครับในวันที่ 27 สืบสารงานลอยกระทงนะครับทีมงานเทคนิคจำลองครับ ประสานคู่มวย แล้วก็ อาจารย์ประมวลยืนนานนะครับฝาก 27 ที่เกาะกลางน้ำ อบต.กู่ครับอำเภอปางกู่ ศรีสะเกษนะครับวันที่ 27 ลอยกระทงเหมือนกันนะครับแล้วก็วันที่ 1นะ มาดูยกที่ 3นะครับ ยก 3นะครับ เอาเนี่ยครับคู่นี้นี่ ลุ้นเลยครับ 7,000 ครับ บนเวที นี่ 7,000 นะครับทุนการศึกษาแต่ว่าข้างล่างนี่ นะโอ้เอามาคู่นี้ครับคาใจ มีเข็มขัดแชมป์ด้วยนะครับ ยกที่ 3นะครับ อาจารย์ชัยวิวัฒน์วานิชพัฒน์ครับบนเวที ไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนนะครับ มนต์สวรรค์ครับวันนี้แกชกละเอียดครับ ไปที่แล้วนี่พลาดครับ ไล่ไม่ทันครับ ไฟนี้มีเข็มขัดเอา นี่เข็มขัดเอานี่ซ้าย แกจะออกซ้ายไม่ออกครับออกขวาครับ มาไล่ทองครับแม่มีหลอกมีหลอกครับ เอาเลยครับ ขวาครับมนต์สวรรค์ ยกที่ 3นะครับ วันนี้ชกละเอียดครับมนต์สวรรค์ อ้าวดูในครับมาโอ้ยโดนศอกครับ ดูครับวันนี้แกมาครบเครื่องครับ โอ้โห เอาแล้วครับโดนตัดล่างครับ ทางด้านของ มาลัยทองนะครับ ดูยกที่ 3นะครับ ดูครับ มาลัยทองนี่ บ้านเดียวกับเพชรจักจันทร์ช.5 พยัคฆ์นะครับจากเบญจลักษณ์นะครับ โอ้โหเสียงเชียร์ครับ เจ้าบ้าน หมดอัน3ครับ ย้ำนะครับคู่ต่อไปจะเป็น เพชรบุญสมกับพีรพัฒน์นะครับคู่ที่ 10 11ที่จะเป็นสิงห์ทองแลมโบ้ ก้องภพเพชรพนมทอง 12นะครับ13จะเป็นน้องเอิญกับบ้านไฟ 14ฤทธิเดชกับเจริญทองห่อครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวให้ทางจารย์โอนแจ้งมาเชิญโรงเรียนรัตนพันธ์ครับ
ผู้มีเกียรติสี่ท่านที่จะมอบพวงมาลัยคู่ต่อไปให้เตรียมพร้อมเลยนะครับ ก็มีผู้ช่วยสุภาพรตะเคียนเกลี้ยงผู้ช่วยสวินศรีลาชัยผู้ช่วยสวัสดิ์ตะเคียนรามและผู้ช่วยสุจิตยินใสสี่ท่านนะครับก็ให้ท่านได้เตรียมนะครับ
ครับ ในการโปรโมทยืนนานนะครับ1 ธันวาคมที่ โดนละ บ้าน โคกเพชรตำบลโคกเพชรนะครับอำเภอขุขันธ์ เปรียบมวยนะครับ1 ธันวาคม โอ้ ชกวันที่28 ธันวานะครับ เปรียบ1 ธันวาคมนะครับชก28 ธันวาคมนะครับ งานยกช่อฟ้าพระอุโบสถชมฟรีนี่ครับ แล้วก็1 มกราคมนะครับปี67 7 มกราคมปี67ที่อบต.หนองบกเหล่าเสียโก้กนะครับนี่อุบลราชธานีโปรโมเตอร์ยิ้มหยัด แจ้งมา2 นัดนะครับอ่ะบนเวทียก4ครับ ดูครับ มนต์สวรรค์แดงครับตรงนี้มาลัยทองครับ โอ้ วันนี้สู้กันที่7,000ครับมีประกาศคะแนนด้วยนะครับ ยก4ครับ ใครจะคว้าเข็มขัดแชมป์นะครับ เอาให้หายสงสัยครับ เอาให้หายคาใจครับ โอ้โห ดูครับ พอเลี้ยงศักดิ์ชัยเสียก๊อกเอา ทีมงานอาจารย์สนธิยาครับน้ำเงินเจปราณี ที่วิไลบุตรสันนอก เอา ยกสี่ครับยกสี่ ศึก การกุศลลงทุนคนสร้างมวยครับ ที่วัดบ้านละเบาะตะเคียนลาวภูสิงห์ครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ23 พฤศจิกายนครับ ดูครับโอ้เอาแล้วครับพยายามเร่งเครื่องนะครับ พยายามเร่งเครื่องครับมาลัยทอง มาอีกแล้วครับ โอ้ เอาแล้วครับ ห้ามแผ่วห้ามยุบครับ ประเภท เครื่องดีเซลครับ มาเต็มปลายครับมาลัยทอง เล่นมาแล้วครับแต่ว่า บนสวรรค์นี่แกมีศอกครับ โอ้โห โอ้ดีนะครับ เวลามวยมันชกสนุกเนี่ยมันเชียร์ได้อารมณ์ครับ กดอันสี่ครับ
ก็เป็นคู่ที่ถูกคู่นะครับ คู่ชิงแชมป์ ก็ขึ้น สู่เส้นทางสุดท้ายนะครับคู่ชิงแชมป์นะครับ ที่ โดยเฉพาะกองเชียร์นะครับกองเชียร์ <laughs> เพราะว่าคู่นี้จะมีการประกาศคะแนนบนเวทีนะครับ ใครทำได้ทำไปนะครับไม่มีหน้าเสือนะครับ ดูตามรูปเกมนะครับเพราะว่า โอ้โหคู่นี้ก็รู้สึกว่าถูกคู่แล้วด้วยนะครับนะ ก็เคยบริการกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ หมดยกสุดท้ายขอเสียงปรบมือให้คู่ชิงแชมป์เลยครับท่านผู้ชม โอ้โห เชิญเยาวดำนะครับ บนเวทีนะครับ คู่นี้มีการประกาศคะแนนนะครับ แล้วก็พร้อมมอบเข็มขัด ชิงแชมป์รุ่น 45 กิโลกรัม
เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะครับเนื่องจากคุณนี้มีเข็มขัด รุ่น 45 กิโลกรัมของชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ใครจะเป็นแชมป์นะครับ
ไปต่อยเทียนเขาเนาะ แมนกระเทียนเขาเลย
ตอนนี้คะแนนอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับ
จนพี่เลี้ยงฟังเขาบอกพ่อบอกหน่อยพ่อ
ผลการแข่งขัน คู่มวยชิงแชมป์ รุ่นน้ำหนักพิกัด 45 กิโลกรัมของชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้มจังหวัดศรีสะเกษ คะแนนมีดังนี้นะครับอาจารย์ชัยนรงค์ใจตรง ให้มุมแดง 49 น้ำเงิน 48 คะแนน อาจารย์ทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุล ให้มุมแดง 49 ให้มุมน้ำเงิน 48 แล้วก็อาจารย์ประมวลยืนนานนะครับท่านสุดท้ายนะครับ ให้มุมแดง 49 น้ำเงิน 48 ผลการแข่งขันนักชกมุมแดงครับเป็นฝ่ายชนะแล้วก็ โอกาสนี้เรียนเชิญทนายธนรินทร์พงเพชรนะครับ ประธานชมรมมวยไทยลูกหลานนายขนมต้ม จังหวัดศรีสะเกษเรียนเชิญท่านนายกในแพงตา เรียนเชิญท่านดร.อำนวยมีศรีนะครับ สามท่าน คาดเข็มขัด แชมป์คนใหม่นะครับมนสวรรค์วเพชรโนหลวงปู่สวงนะครับ เดี๋ยวให้คาดเข็มขัดก่อนท่านกำนันบุญมีครับ ได้รับเกียรติจากท่าน ทนายธนฤทธิ์พงเพชรนะครับ ช่วงหลังๆนี้ก็ มีการจัดชิงแชมป์กัน หลายเส้น